โอเคนะครับ วันนี้เรามาบุกที่ Market Harborough นะครับ ขับรถออกมาจากเลสเตอร์นะครับ ถ้าเลสเตอร์ซิตี้ก็ต้องโดนไปประมาณ เกือบเกือบชั่วโมงนะ อ่า ชั่วโมงนึงอะชั่วโมงนิดๆนะครับ ก็ไกลอยู่ครับเนี่ยครับ เรียกว่า Market Harborough กำลังจะเข้าเมืองนะครับ เมืองก็ดูน่ารักดีนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้มาแวะตลาด เราจะไปหาสนามบอล ซึ่งไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะครับ เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกัน เดี๋ยวดูครับว่าเราจะทะลุมิตินี้ทะลุเมืองน่าจะเป็น High Street นะครับ ถนน High Street นะ แต่ว่าบ้านเมืองเขาดู ตอนนี้มันยังเช้าอยู่นะ ประมาณ เก้าโมงครึ่งนะครับ ก็เลยจะดูเงียบๆอยู่นะครับ โอ้เนี่ย High Street โอ้ น่ามาเดินนะเนี่ย Market Harborough เดี๋ยววันไหนจะมาเดินถ่ายให้นะครับ ดูดิ ไม่ได้คึกคักนะ มาถูกเลนหรือเปล่าวะจะโดน ticket ไหมปะเนี่ย โอ้ town น่ารักดีนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้ ต้องมาเจิมซะหน่อยละ ใหญ่อยู่นะครับ เอ่อ Welcome to Mary Place Saint Mary Place อันนี้เป็นตลาด เก้าโมงครึ่งแต่เช้านะครับ มา วันนี้ลืมเอาเอาลืมเอากล้องมา เดี๋ยวต้องใช้มือถือใช้มือกับถือถ่าย อาจจะสั่นๆหน่อยนะ ลืมหยิบมาเลยที่ไกล อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูสนามนะครับ ตอนนี้ไม่มีอะไรละ
สวัสดี from Leicester City, where the stars align so pretty. And in the night we never hide, for this dream we ride. Stadium roars like a lion's heart, where the stars align so pretty. In the night we never hide, for this dream we ride. What's a game we ride? What's a game we ride? What's a game we ride? History whispers in our ears tonight.
โอเคนะครับ ตอนนี้ เรามาถึง rugby parking อ่ะ เดี๋ยวนะ งงละ มันรักบี้หรือมันสนามฟุตบอล หรือมันอันเดียวกันวะ สนามบอลอยู่ด้านนู้นเห็นแวบๆนู่น อ่ะ โอเค เรามาถึงที่จอดรถแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน โอเค นี่เราอยู่ที่ Harborough Town Football Club นะครับ นี่เลย โอ้โห วันนี้ไม่ได้เอามือแบบว่าตัวถ่ายมานะ ใช้มือถือถ่ายอาจจะสั่นๆหน่อย นี่นะครับ Football Town Welcome Harborough Town Football Club Brooke House College ใช่ไหม Football Academy ใช่ Home of Brooke House Football Academy นะครับ นี่จะเป็น ศูนย์ฝึกอบรมฟุตบอลฮาร์โบโรนะครับ ก็ดูเข้าไปแล้วดูอบอุ่นมากดูดีมากนะครับ พรีเมียมเลยสนามน่าเตะมาก นะครับ บรรยากาศดี อันนี้จะเป็น ที จี Pitch นะ แล้วก็มีสนามหญ้านะครับ ไปดูเด็กๆเตะบอลกัน เดี๋ยวว้าว นะครับ เด็กก็มาซ้อมนะครับ ดูดิ เนาะ พ่อแม่ก็มาเชียร์ในวันอาทิตย์นะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูสนามหญ้าฝั่งนู้นกันที่เราจะมีแข่งนะ อยู่ข้างในเลย นะ กล้องจะสั่นๆนะครับวันนี้เพราะว่าไม่ได้เอา gimbal มานะครับ โทษที แต่ก็อยากให้เห็นสนามบรรยากาศรอบๆนะ เพราะว่ามันดู ดูแบบว่า สวยงามนะครับ เป็นสนามที่ถือว่าสวยเลย นะครับ คือ quality ได้ quality แล้วก็ แต่แม่งหนาว หนาวแบบว่า สามชั้นแม่งเริ่มจะเอาไม่อยู่แล้ว บวกกับไขมันอีกชั้นหนึ่งแม่งสี่ชั้น ยังจะเอาไม่อยู่เลยนะครับ อ่า นี่เราก็จะแข่งสนามหญ้านะครับ อ่า นู่นเลยสนามเรา pitch ten นะครับ เขาก็เริ่มตั้งโกนะ ตั้งโกตีเส้น เอาตะข่ายมาติดโกนะครับ ที่นี่จะเป็นอย่างนี้ โอ้โห แม่งมีสองฝั่ง สามฝั่ง สนามรักบี้ด้วย นู่นด้วย ใหญ่มาก นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูสนามใกล้ๆกันอีกทีหนึ่งนะครับ เห็นไหม ซูมเข้าไปดู มันก็ใหญ่อยู่นะ นะครับ แต่วันนี้โชคดีว่าอยู่ใกล้คลับก็มีห้องน้ำ ให้เข้านะครับ หมดห่วงไปนะครับ โอ้ นี่ก็จะเป็นเสื้อทีมสีเหลืองนะครับ Harborough Town เอฟ ซี เห็นว่ามีป้าย นี่เลยป้าย ดูครับ โอเคครับก็มีโล่แชมป์เยอะแยะมากมายนะครับ เป็น Harborough Town เอฟ ซี ครับบรรยากาศดีมากอบอุ่น โอเค นี่เราอยู่ที่ โอ้ นี่มี Brooke House College Football Academy ด้วยนะครับ Harborough Town Football Club นะครับ สนามดีมากเลยนะครับดูดิบรรยากาศ โอ้ เด็กๆซ้อมบอลกันนะฮะสนามแบบว่าอยู่ในเขา นี่ก็เป็นคลับที่แบบว่าดู นี่ก็จะเป็นตาสโมสรนะครับ Harborough Town Football Club นะครับ นี่เลย นี่ เอฟ เอ Charter Standard นะครับ บรรยากาศดูดีมาก อ่ะ เรามาส่องดู อันนี้จะเป็นสนามอีกฝั่งหนึ่งนะครับ สนามหญ้าสนามรักบี้นะ นี่เป็นสนามรักบี้ แล้วก็นี่จะเป็นสนาม pitch ที่แบบว่าไว้แข่งนะ โอ้ นี่จะเป็นอยู่ในเขานะฮะแม่งหนาวเหมือนกันนะ ไม่ใช่ไม่หนาวนะ แม่งหนาวเลยนะฮะ นะฮะโอ้สนามน่าเตะนะครับ แต่วันนี้คงได้เตะสนามหญ้านะครับ นี่ก็แบบว่าเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ ไม่ใช่แบบว่าเหมือนจะอยู่ นอกเมืองนะ แต่ว่าบรรยากาศ อย่างดี พรีเมียมสุดๆนะครับ นี่นะครับ จะเป็นตารางแข่งนะครับ เดือนนี้ October นะครับ ก็จะมี เตะ หลายกลุ่มเหมือนกันนะครับ มี November ไปเจอกับทีมไหนที่เรารู้จักบ้างไหมเนี่ย นะฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบเกมรอบๆเมืองแถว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 ๆนี้นะครับ Southern Football League นะครับ ตอนนี้ของเราเนี่ย เราเตะที่ Midland League นะครับ รุ่น ยู สิบสาม เนาะ โอเค ก็อาจจะ ไม่รู้จะได้เจอกันหรือเปล่านะครับ แต่วันนี้เราก็มาเจอเขาแล้วนะครับ นะครับ เดี๋ยววันนี้อาลีสโตนจะเจอกับ Harborough Town Football เอฟ ซี นะครับ วันนี้ Sunday Sunday League นะครับ จะมี เกมเยอะๆมากนะครับสำหรับ นักฟุตบอลเสาร์อาทิตย์ก็จะเต็มไปด้วยนักกีฬาในสนามบอลนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ฮา Harborough Town นะครับ ดูบรรยากาศการแข่งขันนะครับ เต็มไปหมดทีมเราอยู่นู่นเลยหลัง ทรี จี Pitch นะครับ มีทั้งสนามเทียมหญ้าเทียมหญ้าจริง แต่ส่วนใหญ่จะเตะกันที่หญ้าจริงนะ เออเนี่ย เนาะ ก็ วันนี้วันนี้อากาศดีฝนไม่ตกแต่หนาวโคตรๆนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดู ยู สิบสาม นะครับอารีสโตนปะทะ Harborough Football Town Club เริ่มเกมแล้วนะครับ อ่า เราเล่นปีกขวานะครับ อืม มามา โอ้ my god Come on. Come on, come on, come on. นี่ก็พักครึ่งนะครับ ก็มาดูสนามข้างๆข้างหลังนี่จะเป็น จะเป็นสุสานนะครับ ก็ มี บรรยากาศร่มรื่นมากครับ ก็จะเป็น ที่ที่ ฝังศพนะครับ อยู่ติดกับสนามบอลนะครับ สนามบอลอยู่ตรงนู้น ทีมอยู่ตรงนู้น โอเค จบเกมไปแล้วนะครับ เก็บมาได้สามแต้ม ห้าหนึ่งนะครับ ก็ เล่นปีกขวา ก็ วันนี้ลืมเอากล้องมาก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับ ก็วันนี้เห็นบรรยากาศการแข่งขันสนามข้างๆนะครับ ก็ ถือว่าเล่นประมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันยังไม่คลิกนะครับ จังหวะจะได้บอลก็ไม่ได้บอลนะครับ จังหวะแบบมันยังไม่ลงตัวนะครับ เข้าใจอยู่ ก็เป็นว่าเก็บมาได้สามแต้มถือว่าโอเค อ่า นี่เรากำลังจะออกไปเมลตันนะครับ ไปอีกคู่หนึ่ง ที่เมลตันทาวน์จูเนียร์ ฟุตบอลคลับหรือเปล่า นี่เราอยู่ที่มาร์เก็ต ฮาร์โบโรนะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศ ตอนช่วงเที่ยงนะครับ เที่ยงของวันอาทิตย์ ก็คึกคืนอยู่ก็มีคนเดินนะ คนก็ออกมาเดินอยู่นะครับ ก็ ถือว่าดีอยู่นะครับ อ่า เมืองก็สวยน่ารักนะครับ ได้ไกลไปหน่อยนะชั่วโมงหนึ่ง ขับรถออกมา โอเค ตรงนี้ก็ยังดีนะ แบบว่ายังมีที่จอดรถให้จอดนะ อ่า มันก็ยังแบบว่า ถือว่ายังแบบ ยังมาลุ้นได้ว่าจอดรถไง นะครับอย่างเงี้ยโอ้โหทางเดียวให้เข้าบีบมาต้องรอจังหวะเนี่ยดูดิถนนเนี่ยที่เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย คือ เขาจะเก็บ ของเก่าไว้นะฮะไม่ยอมรื้อนะครับ เป็นรถเลนเดียววิ่งก็ต้องเล่นเลนเดียววิ่ง ครับจะทุบ ทำเป็นสองเลนไม่ได้นะครับ ก็ต้อง เข้าใจตามวัฒนธรรม อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปเมลตันทาวน์รอเราอยู่นะครับเกม ยู สิบเอ็ด โอเค โอเค นี่เรากำลังอยู่ที่เมลตัน มาเบรใช่ไหมหรือเปล่าวะ นี่ครับเข้าเขตมา High Street ละ เลี้ยวไหนเลี้ยวนี่เหรอ เรากำลังจะไปสนามเมลตันนะครับ นี่เราอยู่ที่เมืองเมลตันทาวน์นะครับ โอเค High Street เราอยู่ข้างหน้านะ แต่ว่าเราจะไปสนามบอลอีกทีนึง เราเลยต้องเลี้ยวมา ด้านนี้นะครับ จริงตรงนี้ก็เคยมาเดินแล้วนะ แต่จะไม่ผิดหรอก ก็วันอาทิตย์นี้ก็จะดูแบบเงียบๆหน่อยนะที่เนี่ย แต่เมื่อกี้ที่ที่เมืองนั้นก็จะ โอ้ดูคึกคักนะ แสดงว่าเมืองนั้นในฮาโบโลก็เมืองใหญ่เหมือนกันนะตลาดฮาโบโลนะ เดี๋ยวต้องไปถ่ายไปถ่ายเดินในเมืองนะเสาร์ไหนไม่มีบอลเตะนะ อาทิตย์หน้าน่าจะไม่มีบอลเตะเอออาทิตย์หน้าไปเดี๋ยว นะครับอาทิตย์หน้าเราจะกลับไปเดิน High Street ที่ฮาโบโลนะครับ อ่ะ ไปสนามบอลให้รอดก่อน วันนี้นี่เดินสายเลยนะ เดินสาย ทัวร์นะ แต่ละที่นี่ ขับ เป็นชั่วโมงเหมือนกันนะ โอ้ my god นี่นี่ต้องฝากพี่แทน มากับ ทีม เพราะว่าไม่สามารถ ฝากติดรถเข้ามาแล้วตามมาสมทบมาดูแล้วก็มารับนะครับ ก็ ว่ากันไปสนามเราอยู่ข้างหน้าแล้ว ถึงละ อะไรกังฟูเลยนี่ไงเมลตันฟ็อกเอฟซีเมื่อกี้ใช่สนามเมื่อกี้ป่าวะ นะ รู้สึกมันจะมีสองสนามนะสนามเมื่อกี้กับอีกสนามหนึ่งอันนี้ปะ ใช่ไหม นี่นะแถวๆเนี้ยอยู่แถวๆนี้แหละแต่จะเข้าไปยังไง นี่ปะ เมลตันฟ็อกเอฟซี โยโยโยนี่กำลังแข่งกันอยู่เลย โอ้เย่ เห็นไหม กำลังเตะกันอยู่เลย แทนได้ลงมาดูดิ แทนลงอยู่วะ
คิดว่าเจอ
นั่งอยู่หรือว่าไง
ใช่ครับ
จอดตรงนี้ได้ไหมเนี่ย no parking อีกเอา ไป โอเคถึงแล้ว เมลตันฟ็อก เอฟ ซี ที่จอดรถเต็มไหม อ๋อได้อยู่ได้อยู่ โอเค อ่ะตรงนี้ เข้านี่เลยได้ไหมได้ออกง่ายๆยะ นี่นะครับ รู้สึกว่าเขาจะไม่ให้ถ่ายวิดีโอนะครับวันนี้ นะครับเป็นกฎของเขานะครับแต่ให้ดูว่านี่คือ คลับ Melton Fox เอฟ ซี นะครับ ให้ดูนะบรรยากาศสนามรอบๆก่อนนะฮะแข่งกันอยู่ตรงนู้นเลย นะหญ้าจริงหญ้าจริง เดี๋ยวไปดูว่าผลออกมาเป็นยังไงนะครับไปดูกัน มาแล้วโย ตอนนี้เราตามอยู่นะครับห้าหรือหกสองครับ ก็มาเล่นบ้านเขาโดนขยม เละ นะครับ มาดูไม่ทันนะครับแต่ไม่เป็นไรก็ บอกว่าเล่นเต็มที่นะครับ ไปแล้วพี่แทน อ่า
Blue is the color we wear with pride. Leicester dreams where memories collide. Foxes run wild under the sky so wide. In the city where legends reside. Footsteps echo in old streets at dawn. Past and future in a dance they're drawn. In the city, strength is never gone. Here in Leicester, our hearts belong. Solid from Leicester City, where the stars align so pretty. In the night we Never hide for this dream we ride. Stadium roars like a lion's heart. Every goal tears the night apart. In our eyes the spirit's art. We're together in every part. History whispers in our ears tonight. From the shadows we emerge to light. With every challenge we stand and fight. This is Leicester shining bright. Echoes of victory in the air we breathe. In these grounds our loyalty we see. Holding tight to the dreams we weave. Together with passion we believe. Echoes of victory now we breathe. In these grounds our loyalty we see. Holding tight to the dreams we weave. Together with passion we believe. Leicester City, we proudly shout your name. On the grind, running the game. From the block to the pitch so wide. Foxes roll deep, we stand with pride. Leicester City, we proudly shout your name. On the grind, running the game. From the block to the pitch so wide. Foxes roll deep, we stand with pride. Leicester City, we proudly shout your name. On the grind, running the game. From the block to the pitch so wide. Foxes roll deep, we stand with pride. Sawasdee from Leicester City, where the stars align so pretty. In the night we never hide, for this dream we ride. Our hearts belong. Sawasdee from Leicester City, where the stars align so pretty. In the night we never hide, for this dream we ride. Stadium roars like a lion's heart, where the stars align so pretty. In the night we never hide, for this dream we ride. What's a game we ride? What's a game we ride? What's a game we ride? History whispers in our ears tonight. Echoes of victory in the air we breathe. In these grounds our loyalty we see. Holding tight to the dreams we weave. Together with passion we believe. From lonely pitches dreams are born. Jamie Vardy rising with the dawn. With every goal a story told. In Leicester's blue his heart gold. Sawasdee from Leicester City, where Vardy's rise is bold and gritty. From the shadows to the fame, we all chant his name. His pace like lightning, sharp and true. Defenders tremble as he breaks through in every match. His legend grows in Leicester's blue, his heart glows.
Sawasdee from Leicester's pride, where Vardy's rise is bold and gritty. From the shadows to the fame, we all chant his name. His pace like lightning, sharp and true. Defenders tremble as he breaks through. In every match, his legend grows. In Leicester's heart, his fire glows. Sawasdee from Leicester's pride, where Vardy's name we wear with pride. From the streets and stadiums roar, he's the one we all adore. From the humble start to the golden crown, Vardy's journey lifts this town. In every cheer, in every sound, Leicester's hero, glory bound. From the humble start to the golden crown. Sawasdee from Leicester City, where the stars align so pretty. And in the night we never hide, for this dream we ride. Stadium roars like a lion's heart, where the stars align so pretty. In the night we never hide, for this dream we ride. Once again we ride. Once again we ride. Once again we ride. History whispers in our ears tonight.